หนึ่งสงสัยอยู่ในกระป๋อง
อันนี้ครับ ทองอุไรแฟนซี
เมื่อวานเนี่ย เราบาดเหตุขนาดจะล้างเท้าบาดเหตุ
ใจแดงใจแดงเห็นไหมครับจะมีใจแดงๆนี่ทองอุไรธรรมดา
ไหวกับหม้ออ่ะ แม่งบาดมือพี่ว่าเอ๊ะโดนสะดุ้งว่าอะไรวะเนี่ยไหนจะกันหนึ่ง
มีนี่เปล่าเออ
วานล้างหลายอย่างล้าง
อันนี้มะม่วงหาวมะนาวโห
เขาเรียกอะไรนะกาวญี่ปุ่นน่ะ
อืม
แต่อันนี้จะซูมภาพให้ดูนะครับ
กาวญี่ปุ่นน่ะหยอดไหม
อ๋อให้มันปิดกันใช่ไหม
เออ
โอ้ too much
เอาเวลาอยู่ที่ครัวก็ต้องทำ
พาพายาป๊อกป๊อกครับโอ้โห
เพราะมันต้องใส่
อ้าแล้วเจ็บไงมันอ้าแล้วเจ็บ
ยังดก
ใช่มันต้องใส่ถุงมือตลอดไงเวลาหั่นเนื้อแล้วมัน
นี่ครับทองอุไร
เนื้อมันฉีกออกจากเล็บอะ
นี่ก็ทองอุไรแฟนซีไหมโอ้โหชอบ
วันไหนที่เจ๊ก็สั่งมาเนื้อประมาณหกสิบมันจะเป็นอย่างนี้เนื้อจะฉีก
บ้านนี้
หั่น
คนปลูกทองอุไรนี่ไม่ขี้ๆนะโอ้โห
มันเยอะ
มันมากแล้วมันปวด
ปลูกแบบ ดอกเหลือง หันไปตรงไหนก็เหลือง
เหลือง
แต่แต่คราวนี้มาเขา
เหลืองได้ด้วย
แล้วก็อยู่กันได้สามคนเนี่ย
ผลิตภัณฑ์ ของ คุณพ่ออำพลกันดีนะครับเป็นผลิตภัณฑ์เห็นไหมเนี่ย สนใจติดต่อได้มาทางแฟนแฟนเพจของ แหม่มแฟรงก์กันดีนะครับเนี่ย ขายขวดละแปดสิบบาท อันนี้ใครสนใจชวนชมนะครับ เห็นโคนไหมครับเห็นโคน
แต่ไอสีนี่ไม่ค่อยมี
โคนไม่ธรรมดานะครับโคนอ้วนตับเลยนี่ครับสนใจ
เหลืองเรามีบ้านเรามีพวก ไอ้นั่นน่ะสีนั่นน่ะเขานิยมนะ
นี่ครับชวนชมเรามีสีแดง นี่สีแดงนะครับ ส่วนนี้คือสีชมพูนะครับ นี่ลูกเล็กๆสนใจติดต่อได้แฟนเพจของ คุณแฟรงค์ ถ้าใครอยากจะปลูก ทองอุไรแบบ รุ่นขี้เกียจนะครับคืออยากได้ไปแล้วโตเลยก็จะเป็นต้นต้นน้องๆนี่ครับต้นขนาดนี้ ต้นแค่นี้ก็ออกดอกแล้วนะครับดูดอกยันยอดเลย ราคากันเองครับ สอบถามได้ แฟนเพจ แฟรงค์กันดีนะครับ อันนี้ปลูกไว้รอบบ้านเลย ใครสนใจนี่นะครับหมากนี่ครับสวยๆแดงๆเห็นไหมครับ มีแบบสำเร็จเลยนี่ ส่วนอันนี้นะครับเป็นเชอรี่เชอรี่ไทยนะ สวยๆครับ นี่ก็หมากครับฮะหน้าบ้านสวยๆสนใจยกกระถางไปได้เลย นะครับผลิตภัณฑ์เราเลยล็อตต่อไปที่กำลังจะผลิตอยู่นี่นะครับเราตากน้ำไว้อยู่ นะครับนี่เป็นพวกนี่ว่านนะฮะ ผมมีพญาว่านด้วยเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ